โอ้โห PALA ก็ทำถึงเกิน ล่าสุดออกรองพื้นแพ็กเกจใหม่นะคะ น่ารักมาก นี่เลยนะคะ ก็คือมันไม่ใช่เล็ก ๆ เลยนะคะ มันใหญ่มากใส่เนื้อได้จุกๆเลย นี่ใหญ่เท่าฝ่ามือเลยค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะมี SPF 50 PA 3+ เลยนะคะ เหมาะกับผิวคนไทยมาก คือแบบโซจึ้งนะคะทุกคน นี่นะคะเป็นแบรนด์ไทยนะคะ ก็ใครที่ยังไม่ใช้นะคะ ก็ไปตำเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะลองมาสวอตกันนะคะทุกคน นี่นะคะ นี่คือปกปิดดีมากค่ะ คือแบบโซจึ้งนางสาว นางสาว คือมันจะดีอะไรเบอร์นี้ โอ้ ดูนะคะ นางสาวต้องไปตำแล้วไหม คือมันปกปิดดีมาก นางสาวต้องไปซื้อแล้ว เดี๋ยวเราจะลองมาสวอตบนหน้านะคะ รอบนี้นะคะที่สำคัญเลยเขาออกเนื้อได้แบบดีมาก ดีกว่ารอบก่อนอีกนะคะ รอบก่อนมันจะเกลี่ยยากนะคะ แต่ว่ารอบนี้มันเกลี่ยง่ายมากค่ะ เดี๋ยวเรานะคะ ก็จะมาลองบนหน้าเลยนะคะ ส่วนของเรานะคะจะผสมนะคะ ผสมนะคะ ตัวนี้นะคะช่วยปรับให้สีผิวเรียบเนียนอย่างเป็นธรรมชาตินะคะ เนื้อครีมเกลี่ยง่ายไม่เป็นคราบนะคะ ตัวนี้นะคะมีส่วนผสมของสกินแคร์ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมา before after กันนะคะ เดี๋ยวมาเจอตอนที่เราตบกันเลยนะคะ ตัวนี้นะคะติดทนมากนะคะ 6-8 ชั่วโมงเลย สามารถเติมระหว่างวันได้นะคะ อุ๊ย นางสาวเลิศมาก คือดูนะคะ ดูความแตกต่างนะคะ มันปกปิดได้เนียนมากค่ะ ไม่เป็นคราบด้วยนะคะ ดูนะคะ โอ้โห โซจึ้ง งานผิวนะคะ PALA ทำออกมาได้ดีมากค่ะ ตอนนี้นะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแต่งหน้านะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาเทียบกับตอนที่เรายังไม่แต่งนะคะแบบมันโซจึ้งมาก คือต้องซื้อต้องตำแล้วไหม อันนี้คือแบรนด์ไทยนะคะทุกคน ไม่ได้อวยไม่ได้อะไรนะคะ นี่นะคะ after นะคะ ก็คือเสร็จแล้ว ดูความเล่นแสงนะคะ ดูความฉ่ำโกลนะคะ คือสุดยอดมาก PALA ทำถึงมาก ดูนะคะ คือถ้าไม่ใช้มันก็จะไม่มอมแมมขนาดนี้หรอกนะคะ คือดีมาก สองสีนี้ผสมกันคือแบบ the best นะคะ คือใครที่ยังไม่เคยลองตัวนี้นะคะ คือไปตำได้เลยค่ะ เนื้อเขาดีจริง ๆ ค่ะ
Once bitten and twice shy.